สวัสดีครับวิดีโอบทนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการตัดและต่อ วิดีโอในส่วนที่ไม่ต้องการออกไปนะครับผม เราก็จะเห็นสังเกตได้ว่าวิดีโอส่วนนี้นะครับวิดีโอนี้จะเป็นการตัดและต่อเพื่อที่ให้มันสมดุลนะครับน่าดูนะครับในการทำวิดีโอเนาะนะครับ เทคนิคการทำง่ายๆนะครับก็ไปดูกันเลยครับว่าเทคนิคการทำมันเป็นอย่างไรนะครับ
มานะครับเพื่อนๆวันนี้
อันดับแรกเลยนะครับว่าเราต้องการเอาวิดีโอส่วนไหนไว้นะครับผม อย่างเช่นนะอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเฟรมหลักตรงนี้นะครับนี่เฟรมหลักเราไปแตะที่เฟรมหลักให้ นะครับให้มันเป็นสีรูปสีเหลืองตรงนี้นะครับ ปุ๊บนะฮะตรงนี้นะฮะ เราต้องการเอาวิดีโอส่วนนี้ส่วนที่พูดในรถเนี่ยออกนะครับ ส่วนที่พูดในรถเนี่ยออกทั้งหมดเลยนะครับ เราก็ไปแตะ ที่เฟรมเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เลื่อนนะฮะเนี่ยฮะ เราใช้มือเลื่อนไป นิ้วเลื่อนนะฮะไม่ใช่นิ้วมือ <laughs> นะครับพอถึงตรงนี้นะครับ หยุดตรงนี้นะครับให้เรากด หยุดตรงนี้แล้วก็ไปแตะที่รูปกรรไกรตรงนี้นะครับ แตะเลยนะฮะ จากนั้นนะครับเราจะสังเกตได้ว่ามันจะมี การตัดแยกไปด้านซ้ายนะครับทางขวานะครับ แล้วก็แยกที่หัวอ่านนะครับอันดับแรกเลยนะครับให้เราไปที่ แยกที่หัวอ่านก่อนนะครับปุ๊บ เราจะสังเกตได้ว่านะครับเฟรมเราจะแบ่งเป็น2อันละนะฮะ จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ สังเกตได้ จากนั้นเราจะตัดเอาส่วนที่มันเป็น คนนะฮะ วิดีโอที่อยู่ในรถนะฮะเนี่ยตรงนี้นะฮะ ออกไปเลยนะครับ ถ้าเราเลื่อนนะฮะเลื่อนวิดีโอตรงนี้ให้เราใช้มือเลื่อน ใช้นิ้วใช้นิ้วเลื่อนนะฮะเลื่อนไป มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน นี่ครับมันจะตัดช่วงประมาณนี้ใช่ไหมครับช่วงประมาณนี้เนาะนะฮะ เลื่อน ปึ๊บมันจะตัดช่วงประมาณนี้นะครับให้เราทำเหมือนเดิมเลยครับ เอานิ้วไปแตะที่เฟรมวิดีโอปุ๊บจะขึ้นสีเหลืองอย่างนี้เนาะนะครับจากนั้นไปกดที่ลูกกรรไกรปุ๊บนะฮะ มี2วิธีครับมี2วิธีที่จะตัดตรงนี้นะครับผมวิธีที่1ก็คือนะให้เราไปแยกที่หัวอ่านปุ๊บนะแยกที่หัวอ่านปุ๊บ มันก็จะแบ่งวิดีโอเป็น2ส่วนอย่างนี้นะฮะให้เราไปกดที่ปุ๊บ ส่วนที่ เราไม่ต้องการลบทิ้งไปนะครับโดยไปที่รูปถังขยะตรงนี้นะฮะรูปถังขยะตรงนี้เลย กดเลยครับ ปึ้ม จากนั้นให้เราลองเลื่อนดู ปุ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะหายไปในส่วนที่ รูปที่เราอยู่ในรถอาจจะติดมาเล็กน้อยที่เราตัดไม่ออกนะครับเห็นไหมครับมันจะหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูวิธีที่2นะครับ มาดูวิธีที่2วิธีที่2นะครับเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับเลื่อนมาตรงนี้นะครับเลื่อนมาในส่วนที่ ไม่ต้องการ วิดีโอที่อยู่ในรถเนี่ยออกไปนะครับ ปึ๊บมองนี้ใช่ไหม เราไปที่เดิมเลยครับแตะตรงนี้นะครับไปที่รูปกรรไกรนะครับ เดิม แล้วก็ เลือกอันแรกนะครับ ตัดไปด้าน นะตัดไปทางซ้ายมือของหัวอ่านนะครับผมคลิกเลยครับ ตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ นี่ ก็จะสังเกตได้ว่ามันจะหายไปเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปกดถังขยะอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บ ปึ้มเห็นไหมครับมันจะหายไปเลยโดยที่เราไม่ต้องไปกดรูปถังขยะ2รอบนะครับ สังเกตได้ว่า มันจะเร็วกว่าตรงที่เราแยกหัวอ่านแล้วก็ไป กดถังขยะนะครับผมอันนี้สำหรับการตัดทิ้งนะฮะการตัดวิดีโอส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งไปนะครับ การต่อก็เช่นกันนะครับการต่อก็เช่นกันเนาะนะครับ การต่อก็เช่นกันนี่นะฮะสมมุติว่า คลิปวิดีโอเราจบแค่นี้นะครับเป็นเฟรมนี้นะครับเราต้องการนำวิดีโอเข้ามาก็เหมือนเดิมนะครับเราเลื่อนเฟรมนะครับไปสุดคลิปตรงนี้นะครับเราก็แทรกวิดีโอเข้ามาได้เลยนะครับ เอาวิดีโอเข้ามาได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ วิดีโอของเราก็จะเข้ามานะครับเป็นเฟรมที่2นะครับมันต่อตรงนี้นะครับผม มีนักเรียนหลายคนนะครับถามมาว่าเฮ้ยเราจะแทรกวิดีโอได้ไงนะครับแทรกวิดีโอกลางคลิปได้ไงสมมติว่านะครับสมมติว่าคลิปนี้นะครับเราอยากแทรกรูป แทรกวิดีโอนะแทรกวิดีโอเฟรมหลักเข้าไปนะครับเราก็กดที่เหมือนเดิมครับปุ๊บ ตรงนี้นะครับให้เป็นเฟรมสีเหลืองเป็นเส้นสีเหลืองนี้นะครับแล้วกดที่รูปกรรไกรนะครับปุ๊บแล้วก็แยกหัวอ่านนะแยกหัวอ่านตรงนี้นะฮะปุ๊บ เราก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมี2แบ่งเป็น2อันนะครับวิดีโอแบ่งเป็น2อันนะฮะ สังเกตได้ว่ามันจะเป็นรูปบวกใช่ไหมครับรูปบวกให้เราเลื่อนนะฮะเลื่อนเฟรมตรงนี้เป็นเส้นสีแดงนะครับเป็นเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ ไปที่ตรงรูปบวกตรงนี้นะครับแล้วก็ ไปที่มีเดียตรงนี้นะครับสามารถแทรกวิดีโอเข้ามาได้เลยนะครับ แทรกวิดีโอเฟรมหลักเข้ามาได้เลยนะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เรากำลังอยู่ที่ บันไดเลื่อนนะครับบันไดเลื่อนแล้วก็ปุ๊บปึ๊บ มาอยู่บ้านเฉยเลยนะครับมาอยู่บ้านเฉยเลยนะครับนี่คือการตัดและต่อนะครับวิดีโอที่ต้องการที่จะ ตัด ส่วนที่ไม่ต้องการออกไปนะครับ แล้วนำส่วนที่ต้องการเข้ามาแทนที่นะครับ นี่ก็คือเทคนิคหนึ่งนะครับในการ เรียนนะครับในการเรียนตัดต่อนะครับ ผมที่หลายคนหลายช่องนะครับ และบอกเลยว่าทุกช่องใช้แบบนี้นะครับ ใช้แบบนี้นะครับ ผมทำเทคนิคแบบนี้นะครับ นะครับ พอจะเข้าใจเนาะนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เรามาเจอกันที่บทต่อไปได้เลยนะครับผม สำหรับบทนี้ก็สวัสดีครับ